ผู้เสียหายเป็นครูสาวบอกว่าอยากจะให้ดูแลผู้ก่อเหตุหน่อยครูสาวบอกว่าเธอเนี่ยหมดความอดทนแล้วจริงๆนะคะเพราะว่าเพื่อนบ้านมีลักษณะก็คือร้องเพลงเสียงดังเปิดเพลงเสียงดังบางทีเนี่ยปีนข้ามรั้วมาแล้วมากดกริ่งและที่น่ากลัวสุดๆเลยบางทีส่องไฟเข้ามาทางหน้าต่างบอกว่าไม่ใช่เพิ่งเกิดเกิดมาหลายปีแล้วด้วยค่ะ ไก่โอ๊กก็ด้วยอ่ะไก่โอ๊กอ่ะโอ๊ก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 เออเรียกว่าอะไรอ่ะ
อ๋อ คุณเรียกไก่โอ๊กเหรอ บ้านผมเรียกไก่โอ๊ก
อ๋อ
เออแต่ช่างมันเถอะจะไก่โอ๊กไก่โอ๊กคุณผู้ชมแถวบ้านเรียกอะไรไก่โอ๊กหรือไก่โอ๊ก ไก่อูก็มาอีกเอาเอาเข้าไปไก่อูก็มา
ไก่อะไรนะเออ เอาแต่แต่เข้าใจกันไอตัวไก่ที่มันบีบพอบีบแล้วก็อ๋อเออเสียงโหยหวนเนี่ย
อ๋อ เออ ก็คือการก่อกวนสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้บ้านข้างๆถูกไหม
ใช่ขนาดลูกดิฉันบีบฉันบอกว่าไปบีบไกลๆลูกเพราะว่าเสียงมันดังจริงๆคุณผู้ชมแล้วนี่เขาเจอแบบนี้ครูสาวถึงบอกว่าหมดความอดทนแล้วนะเพื่อนบ้านมาก่อกวนหลายปีร้องเพลงเสียงดังเปิดเพลงเสียงดังปีนรั้วเข้ามาเห็นจะๆเลยไปกดกริ่งแล้วเนี่ยเอาไก่โอ๊กเนี่ยมาบีบใส่
เออ
วันดีคืนดีเอาอย่างนี้ไฟอ่ะส่องเข้ามาในหน้าต่างช่วงเวลากลางคืนเอากลัวไหมล่ะ กระทบต่อการใช้ชีวิตนะครูบอกว่าโดยเฉพาะการสอนการเรียนออนไลน์ของลูกครูเนี่ยก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันคุณครูซึ่งเป็นผู้เสียหายบอกว่าที่ผ่านมาพยายามตักเตือนแล้วแจ้งความแล้วแต่คดีไม่คืบหน้าก็เลยต้องทนอยู่อย่างนี้อย่างหวาดกลัวไม่มั่นใจในความปลอดภัยเลยตัดสินใจรวบรวมหลักฐานทั้งหมดที่หามาได้ไปแจ้งความสภ.เมืองนครนายกทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครนายกท่านบอกว่าท่านทราบแล้วนะก็สั่งการให้ท่านผู้กำกับสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดนครนายกลงพื้นที่ไปดูซิ เป็นบ้านนะคะอยู่ในหมู่บ้านในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนี่แหละเจอผู้ก่อเหตุด้วย
อ๋อ
รับสารภาพว่าเอาทำจริงเพราะ หลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิดชัดขนาดนี้เนาะจะปฏิเสธได้ยังไงก็เลยส่งตัวให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีก็สร้างความโล่งอกโล่งใจให้กับผู้เสียหายก็ขอบคุณตำรวจนะคะได้รับการช่วยเหลือเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็บอกว่าดีเพราะปล่อยไว้เดี๋ยวมันจะบานปลายไปมากกว่านี้ไงนะคะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ